สวัสดีครับ สวัสดี อาจารย์ทุกท่านครับ ช่วงนี้ก็บ่ได้ออกต่อครับอาจารย์ครับ ออกก็บ่ค่อยหมานครับอาจารย์ครับ หมานก็หมานแต่ลูกนกครับช่วงนี้ ก็เบิ่งไก่ต่องามๆไปก่อนครับอาจารย์ครับ บรรยากาศยามมื้อแลงก็เอาลงมาเล่นดินกินหญ้าครับอาจารย์ครับ ไก่ก็กำลังคึกครับอาจารย์ครับช่วงนี้ ไก่ต่อก็บ่มีที่ต่อดอกครับ เลี้ยงเพื่อความชอบซื่อๆ ชอบในสีสันเสียงขันมันก็เลยเลี้ยงไว้ครับอาจารย์ครับ ตอนเช้าก็ถ้ามีเวลาว่างก็เอาขึ้นคอนครับอาจารย์ครับ นี่ครับคอนก็เอาขึ้นมามัดเสือกไว้เนี่ย ถ้าเมื่อใดมีเวลาว่างตอนแลงก็เอาเอามาลงดินแบบนี้ เอามาลงดินกินหญ้าครับอาจารย์ครับ ช่วงนี้ก็เห็นอาจารย์หลายๆท่านต่อนกหมานก็โอ้ดีใจนำครับอาจารย์ครับ ทางบ้านล่ะนกอยากเข้าฝูงแล้วครับช่วงนี้ นกเข้าฝูงแล้วก็ เสียงขันก็ขันดีอยู่ครับนกในป่าก็ แต่ก็บ่เข้ามาตี เอาไปต่อก็มาขันโยนใส่กันอยู่แต่ก็ แต่ก็บ่เข้าตีครับ ครับอาจารย์ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ